รวมไปถึงการกระจายทรัพยากรต้องเป็นธรรมประชาชนที่สามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆได้
การมอบรางวัลพระปกเกล้าทองคำซึ่งจะมอบให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เคยได้รับรางวัลพระปกเกล้าด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในระดับเป็นเลิศมาแล้ว2ครั้งในระยะเวลา5ปีที่ผ่านมาซึ่งรางวัลพระปกเกล้าทองคำถือเป็นเกียรติยศสูงสุดที่สถาบันมอบให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลงานที่โดดเด่นต่อเนื่องและจัดให้มีการมอบรางวัลนี้ทุก2ปีในลำดับแรกขอเชิญผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน6แห่งรับรางวัลพระปกเกล้าทองคำประจำปี 2553 ดังรายนามต่อไปนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซึ่งปัจจุบันได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลแม่ยาว
เดี๋ยวกันเนอร์เดี๋ยวกันเนอร์จะให้เดี๋ยวกัน